ມາເດີ້ພິນ້ອງເດີ້ ກິນເຂົ້າເດີ້. ແກງໜໍ່ໄມ້ສົ້ມໃສ່ກັບປາຂອດໂຄນ ມີຄວາມສຸກເຫຼືອລົ້ນ. ໃສ່ເລີຍບໍ່ນະ? ເອົາຕົ້ນຫອມໃສ່ເລີຍບໍ່? ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນບໍ່ຄັກແທ້.
ຂະໜາດຕື່ມເຄິ່ງຈອກພຸ້ນນະ.
ເອົາມາອີກ.
ນ້ຳໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕັມແກ້ວເລີຍບໍ່?
ໃສ່เลย ใส่มาອີກ ເອົາມາອີກ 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 ເອົາມາອີກ.
ເຄິ່ງຈອກເນາະ. ເອົາຈອກໜຶ່ງເລີຍບໍ່? ກຸ້ມຮອດມື້ອື່ນພຸ້ນເດ້ນີ້ ຫຼາຍສ່ຳນີ້ນະ. ພໍດີມື້ເຊົ້າ ມື້ເຊົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງກິນຫຼາຍ.
ໃສ່ອີກ.
ກິ່ນຫອມຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ระวังลิง ลิงตามนี่แหละ
โอ้ย เต็มแก้วไหมครับ
<laughs>
เปื่อยน้ำบ่ บ่เบิ่งน้ำบ่ เบิ่ง เฮ้ย
ສົດຮ້ອນໆ ໂອ້ ລືມເບິ່ງ.
ຊີມເບິ່ງບາດນີ້ ຖ້າບໍ່ນົວເອົາປາແດກໃສ່ ເອົາຜົງຊູລົດໃສ່.
ຄັບ ຄັບ.
เจอปลาปลามันสีนี้
ຜັກມັນຫຼາຍ ຄົນນີ້ ເວລາໄປຊື້ເຂົາ ຜັກນີ້ເນາະ.
เดี๋ยวผมไปช่วยยีน่า
<laughs> ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າດອນເຮົາຊື້ກິນມື້ໜ້າ ດອນໜ້າຊື້ມື້ໜ້ານະ ອັນ ສູ້ສີມືໜ້າບໍ່ໄດ້ຈັກເມັດ ເວົ້າກັບພີ່ນັນ <laughs> ບໍ່ແຊບອີ່ຫຼີເດ້.
ທັງຊີວິດຊື່ໆ ການເຮັດມັນບໍ່ເຮັດມັນໄດ້ ໄດ້ຂະຫຍັນກໍເຮັດ ມັນໄດ້ບໍ່ຂະຫຍັນກໍ
มาเอาดาร์กช่วยหน่อย
ຊື້ມືນະ
เอาดาร์กช่วยหน่อยครับ เลือดผมครึ่งหลอด
ຫອມແບງລັກ ຫອມຜັກອີ່ຕູ່ຄັກ.
มาหน่อยเพื่อน เลือดผมครึ่งหลอด
ນົວ.
ไม่นัวเลย ไม่กินเข้มเหรอ
โหเกือบตุย
แต่ปลาแดกใส่สองจองนึงนะ
ยีน่ามาช่วยตุย
เบิดน้ำ
ตรงไหนแล้ว
ฝาปิดเลยบ่ ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดือดๆจังได๋ก่อนยังกิน
จักหน่อยก็ปิดแก๊สโลด
มันน้ำเดือดก่อนเนาะ
เอามังกรด้วย มังกรช่วยหน่อย
พอแล้ว ปิดแก๊สแล้วมันก็เดือด
ปิดเลยบ่นี่
ปิดได้ เออ นั่นแหละ ข้าวคั่วข้าวหยังมันก็สุกแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ไปจักหน่อยยังกินพี่น้องเอ้ยยังบ่นั่นบ่ได้ยังบ่หิว นี่แหละพี่น้องเอ้ยมีความสุขเลิกงานมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินคือบ้านเฮา บ่าวเสริมซื้อมาข้าวเหนียว20 บาทพี่น้องเอ้ยหลายอยู่เด้ ห่อหนึ่ง10 บาท
จบเลยจบเลยจบเลย
พอดี
จบเลยจบเลยจบเลย กำลังไปเติม
ตักสองถ้วยก็ได้พี่นัทครับ ผมมีข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวยังมาหลายเลย
ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
ร้อนกินด้วยนะ ไม่กินก่อนแล้วปากไว้ ไม่กินปล่อยไว้ นัวปะ นัวปะ
เอ้ยพี่นัทข้าวเหนียว
เอา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ผักผักผักเน้นผัก กิน ไก่มันเหนียวอะไร
ข้าวในฮอด10 บาทพี่น้องหลายก็ ผู้เดียวกินอิ่ม
เอามากินหน่อย ข้าวเหนียวข้างล่างนี่เนาะ
เนี่ยมันเป็นน้ำซุปต่างตอนนี้
ตักกินตอนมัน ตอนไก่ตอนอะไรตักกิน ไก่มันเหนียวพอเฒ่าตัวแล้วพอเฒ่า เดี๋ยวมันมาผู้เดียวว่าตัวแล้วพอเฒ่า
ลูกเมียบ่ได้มาเมื่อกี้
อืม
ตัวขายเครื่องเพิ่น
งามเลยเอาตีไป